เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาราชาลูกทุ่งสายัณห์สัญญาเดินทางไปยังวัดไร่ขิงหลังนอนพักเอาแรงมาตลอดทั้งวันทันทีที่รถตู้จอดเทียบหลังเวทีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นบริเวณลานวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมประชาชนและสื่อมวลชนต่างรุมล้อมให้กำลังใจหลายร้อยคนในขณะที่ประชาชนที่มาเฝ้ารอตั้งแต่ช่วงบ่ายก็ส่งเสียงและปรบมือให้กำลังใจสายัณที่ป่วยเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้ายทั้งนี้สายัณซึ่งมีอาการอ่อนเพลียก็ขอรอบนรถตู้จนกว่าจะถึงเวลาหนึ่งทุ่มเพื่อขึ้นโชว์ตัวร่วมกับศิลปินลูกทุ่งคนอื่นๆการเดินทางมาครั้งนี้ของสายัณมีแพทย์ประจำตัวเดินทางมาเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะและลุงเอี่ยมขอทานพิการชื่อดังที่นั่งขอเงินคนมาทำบุญที่วัดไร่ขิงมานานกว่า สามสิบ ปีก็มามอบเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับสายัณห์สัญญาค่ะ
โอเคครับขอบคุณพี่บ้าครับ
ในขณะที่นักร้องลูกทุ่งร่วมวงการก็มาให้กำลังใจกันอย่างคับคั่งอาทิเอกราชสุวรรณภูมิทศพลหิมพานต์ยุ้ยญาติเยอะทั้งนี้คอนเสิร์ตรวมพลคนรักพี่เป้าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อนำเงินจากการจำหน่ายบัตรเข้างานราคา สองร้อย บาทนำไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของสายัณห์สัญญาค่ะก่อนจะเดินทางมาร่วมงานนี้นะคะสายัณห์สัญญามีอาการไม่สู้ดีนักไม่รับปากว่าจะมาร่วมงานตามที่สัญญากับแฟนเพลงได้หรือไม่จนกระทั่ง สิบหกนาฬิกาสายัณจึงกัดฟันลุกจากเตียงแล้วลงมาจากคอนโดที่พักเพื่อเดินทางไปร่วมงานที่วัดไร่ขิงโดยคนสนิทเผยว่าราชาลูกทุ่งเปรยว่าไม่อยากทำให้แฟนเพลงที่มารอต้องผิดหวังค่ะ